ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เปิดกรุพระเครื่องยอดนิยม ตอนที่ 16 สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้รายการตำนานพระเครื่องยอดนิยม ได้นำเรื่องราวของ4เหรียญพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นที่ได้รับความนิยม และได้รับความสนใจ จากเหล่าบรรดานักสะสมพระเครื่อง มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้แฟนๆพระเครื่องได้รับชมกันอีกแล้วครับ จะมีเหรียญรุ่นใดบ้างนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสี รุ่นแรก ปี 2495 หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด วัดพุทธบูชา เขตบางมด กรุงเทพ สมญาว่าผู้บูชาไฟ เป็นพุทธบูชา สร้างวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังมากมายล้วนเป็นที่นิยม และสอดแสวงหา พ.ศ. 2495 มีการสร้างเหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญปั๊มหูเชื่อมทรงกลม เนื้อทองแดง เส้นผ่าศูนย์กลาง 2.2 เซนติเมตร ขอบเหรียญเป็นขอบสองชั้น ชั้นนอกหนากว่าชั้นใน ด้านหน้าเหรียญตรงกลาง เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ สวมลูกประคำ ด้านล่างเป็นรูปเครื่องหมายกาชาดด้านหลังเหรียญเป็นยันสวัสติกะ มีปลายหันไปทางขวา แสดงถึงความเป็นมงคลต่างๆ และเป็นเครื่องหมายแห่งชีวิต ซึ่งมีการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุด เหรียญปั๊มรูปเหมือนทรงกลมรุ่นแรก มีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าบล็อกเดียว แต่ด้านหลังมีสองบล็อก คือบล็อกหลังตัวปอปลาแบน ตัวหนังสือใหญ่ และบล็อกตัวปอปลากลม ตัวหนังสือเล็ก ข้อสังเกตตัวปอปลาของอักษรคาถาที่ปฐวีคงคา ในบล็อกตัวปอปลาแบน หางตัวปอปลาจะมีลักษณะบี้แบน นับเป็นเหรียญที่มีลักษณะงดงาม และมากด้วยพุทธคุณ เหรียญหลวงพ่อเสน่ห์ รุ่นแรก ปี 2520 หลวงพ่อเสน่ห์กตปุญโญ หรือพระครูอุปกิจสารคุณ เจ้าคณะตำบลหนองคายาง และเจ้าวาดวัดพันศรี ตำบลท่าโพ อำเภอหนองคายาง จังหวัดอุทัยธานี พระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคม ในปีพ.ศ. 2520 คณะศิษยานุศิษย์มีความประสงค์หาทุนทรัพย์ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ จึงได้ขออนุญาตจัดสร้าง เหรียญหลวงพ่อเสน่ห์รุ่นแรก เป็นเนื้อทองแดงรมดำ จำนวน 4,000 เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปวงกลม ด้านบนเหรียญเป็นลายกนก ทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เจาะหูห่วงที่ยอดกนกด้านหน้าเหรียญ ตรงกลางเหรียญเป็นรูปนูนหลวงพ่อเสน่ห์ครึ่งองค์หันหน้าตรง ด้านหน้าเหรียญมีขอบ เหนือขอบล่างมีอักษรไทยเขียนว่า เสน่ห์ ด้านหลังเหรียญไม่มีขอบ ซุ้มเหรียญสามเหลี่ยมหน้าจั่วไม่มีลายกนก แต่มีอักษรไทยเขียนว่า รุ่นแรก และเหนืออักษรไทยมีอุณาโลมกำกับ ตรงกลางเหรียญมียันอักขระณซ่อนหัว หรือณสำเร็จ ใต้ยันมีเลขไทย 2520 เหนือขอบเหรียญด้านล่างมีอักษรไทยเขียนว่า วัดพันศรี อุทัยธานี กำกับด้วยลายกนกหัวท้าย จัดเป็นเหรียญที่มีพิธีการจัดสร้างดี พระคณาจารย์ปลุกเสกเด่น เหรียญหลวงปู่รอด พรหมสาโร รุ่นแรก ปี 2492 หลวงปู่รอด พรหมสาโร หรือหลวงพ่อพรหมสอน วัดบ้านไผ่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นพระเกจิชื่อดัง ที่ชาวโคราชให้ความเลื่อมใสศรัทธา การจัดสร้างวัตถุมงคล มีทั้งพระรูปหล่อ เหรียญรูปเหมือน พระปิดตา รวมถึงเครื่องรางของขลัง ที่ได้รับความนิยมคือ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่รอด รุ่นแรก ที่คหบดีชาวลพบุรี เป็นผู้สร้างถวายในราวปีพ.ศ. 2492 สร้างไม่เกิน 1,000 เหรียญ เหรียญหลวงปู่รอดรุ่นแรก ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ มีหูเชื่อม พิมพ์ด้านหน้ายกขอบโดยรอบสองเส้น ตรงกลางมีรูปเหมือนหลวงปู่รอดหน้าตรง ครึ่งองค์ ด้านล่างจารึกชื่อ หลวงพ่อพรหมสอน วงเล็บ รอด ด้านหลังเหรียญเรียบ ตรงกลางมียันนะทรหด แต่ไม่ระบุปีพ.ศ.ที่สร้างในเหรียญ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมสอนหรือหลวงปู่รอดรุ่นแรก เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่ง ของชาวโคราช เหรียญหลวงปู่มา ญาณวโร รุ่นแรก ปี 2517 หลวงปู่มา ญาณวโร หรือพระมงคลญาณเถระ อดีตประธานสงฆ์แห่งวัดสันติวิเวก อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พระวิปัสสนากรรมฐานชื่อดัง ภาคอีสาน ที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย วัตถุมงคลของหลวงปู่มา มีหลายรุ่น แต่ที่มีชื่อเสียง ได้รับความนิยมสูงมากคือ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก ปี 2517 เหรียญรุ่นดังกล่าว คณะศิษย์จะสร้างถวาย เนื่องในวาระที่ได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญาบัตรที่ พระครูสารธรรมนิเทศ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญ ขอบเหรียญเป็นลายกนก ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงปู่มา นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ มีตัวอักษรโค้งตามขอบเขียนคำว่า หลวงพ่อพระครูสารธรรมนิเทศ วงเล็บ มา ญาณวโร ใต้ห่วงมีอักขระ มะอาอุ ด้านหลังเหรียญเป็นยันโภคทรัพย์ และมะอาอุ ยันมหาเศรษฐี ปิดฐานล่าง ด้านล่างตัวอักษรโค้งตามขอบเขียนคำว่า วัดวิเวกอาสม ร้อยเอ็ด 13/3/17 ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว ภายในอุโบสถนานนับเดือน จึงเป็นเหรียญยอดนิยม ของเมืองร้อยเอ็ด ที่บรรดาเซียนพระ และนักสะสมวัตถุมงคล ให้ความสนใจ